ใช้หัวกวางยังไงอะ พี่เดียวคือเดียดีเดียคือพี่เดียวพี่เดียเดียเดียพี่เดียเดียเดีย จากด็อกเป็นเดีย เดียกวาง
ที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วทีมงานทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีน้องหมาน้องแมวมาลงทะเบียนเพื่อเตรียมตัวเข้าตรวจแม่แหม่มก็เดินเข้ามาเล่นกับน้องๆในห้องแอดมิดนะคะ ส่วนใหญ่เป็นน้องหมาที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว น้องมะลิน่ารักตัวโตนะคะมีมือของน้องน้องหมามายื่นเล่นด้วยนะคะ ที่นี่ถ้าน้องหมาน้องแมวเคยมาประจำบ่อยๆ ก็จะคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ทุกคน น้องแต่ละตัวมีนิสัยแตกต่างกันไปน่ารักขี้อ้อนมากเลยค่ะ ส่วนตัวเล็กๆตะมุตะมินี้มารอคิวอาบน้ำนะคะ ส่วนด้านหน้าก็มีเจ้าของน้องๆพามาลงทะเบียนมาตรวจรักษากันมาตามนัดไม่ขาดสายค่ะ ส่วนน้องแมวเคสนี้ท้องบวมโตมากเลยมาตรวจอัลตราซาวด์ผลพบว่าเนื่องจากน้องเคยโดนกัดมาก่อนทำให้กระเพาะปัสสาวะทะลุออกมาในชั้นใต้ผิวหนังนี่เป็นภาพก่อนและเจาะน้ำปัสสาวะนะคะ แต่ว่าก็ต้องผ่าตัด ซึ่งวันนี้พ่อนพมีคิวผ่าตัดเรื่อยๆทั้งคิวจองทำหมันแล้วก็คิวผ่าตัดต่างๆนะคะ ในห้องอาบน้ำตัดขนวันนี้ก็คึกคัก ส่วนท่านไหนที่จะมาก็คือแนะนำให้จองคิวล่วงหน้านะคะ น้องๆบางตัวต้องจองคิวเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนกว่าจะได้คิวนะคะ ช่างตัดขนที่นี่จะใจเย็นใจดีและอยากทำออกมาให้เต็มที่นะคะ
จิงกาเดียจิงกาเดีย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  เดีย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  เดีย เดีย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  เดีย เดีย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  แบบนี้คุ้นๆเลยที่ใส่หัว เฮ้ อ้าว ดีเดีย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 วเดียวเดียวพี่เดียว